สวัสดีค่ะปอจากช่อง Disney Babe นะคะ และในคลิปนี้เราก็จะมา รีแอค trailer ตัวอย่างแรกของหนังเรื่อง Snow White แบบ Live Action กันของ Disney นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังของ Disney ที่มีคนพูดถึงตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยของหนังเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้กันว่า cast ของ Snow White คือใครใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบว่ามีประเด็นเยอะมากเลยแหละ ทุกคนก็เลยแบบว่าตั้งตารอที่จะด่าใช่ไหม คือโอปอก็ไม่ได้อะไรมากตั้งแต่ตอน Little Mermaid แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ ก็จะมา finally ดูกันสักทีว่าหน้าตาของหนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็หวังว่ามันจะออกมาโอเค ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยโอปอก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญคนนั้นก็คือกันกันจากเพจแม่ไล่ไปอยู่ดิสนีย์ค่ะ
ค่ะ
เย้
เย้ก็ ติดตามได้นะคะเพจแม่ไล่ให้ไปอยู่ดิสนีย์มีให้ติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok แล้ว TikTok เพิ่งเริ่มทำนะคะฝากไปติดตามกันด้วยค่ะ
เย้ไปติดตามกันได้นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ Explorer Lodge ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เออแต่ว่าจะไม่
ของดิสนีย์
รีแอค ตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนเห็นกันหมดแล้ว แต่เรายังไม่เห็นเลย ก็เลยจะมาดูพร้อมกันนะคะ ขอให้เป็น trailer ที่ดี ขอให้เป็นหนังที่ดี กว่า
สู้ค่ะ พี่แต่เชลเขาร้องเพลงเพอนะ
ใช่คนนี้เขาร้องเพลงเพราะเพราะว่าตอนนั้นอะดูเรื่องไอ้เนี่ย West Side Story อะที่เขาเล่นเป็นเรื่องแรกอะ ร้องดีมากก็เลยเออตอนนั้นแอบชอบนิดนึงแต่ก็ มาดูกันเลยนะคะ เอาจริงๆว่าขนลุก
เฮ้ยภาพดูดีอยู่นะ
ขนลุก
Oh my god
ขนลุกรอบที่สาม โดปีนั้นไม่ทัน
So whistle while you work.
โอ้
Magic mirror on the wall. Who's the fairest
เอาใหม่
Magic mirror on the wall. Who's the fairest
แก้วคือแบบว่า อุ้ยแต่ว่าผมทรงนี้ ไม่ได้อ่ะเรเชล
น่ากลัวเหมือนสโนไวท์การ์ตูนเลยอะ
ชอบมากร้องเพอมาก ขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ หุย
<laughs> อึ้งอึ้ง เฮ้ยขนลุกอ่ะ
เฮ้ย แต่คือเอาจริงๆนี้ออกมาดีกว่าที่คิดพอเคยดู footage หนึ่งใช่ปะตอนนั้นอะทุกอย่างออกมาแย่มากเลยอะดูแล้วแบบไม่ไหว ไม่ได้ไม่ได้เลยแต่อันเนี้ย
ภาพก็สวยเหอะ
ภาพมันสวยตั้งแต่แรกเลยอะคือเอาจริงๆอันเนี้ยตะกี้ที่ดูมา
เออ
overall อะส่วนตัวปอคือรู้สึกว่า ชอบหมดเลย สิ่งเดียวที่ไม่ชอบคือ ผมของเรเชลที่มันสั้นมากแล้วคือมันสั้นแบบหัวลีบแล้วก็เป็นบ๊อบตรงเนี้ย
อืม เหมือนนักเรียนมัธยมแบบนักเรียนไทยสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ ใช่ คือติดแค่ตรงนั้นเลยอะแต่ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวปอก็คืออ่าไม่ได้ชอบเจ้าหญิง Snow White ขนาดนั้น ชอบมันชอบในแง่ที่แบบโอเคเป็นหนังเรื่องแรก เป็นหนังแบบ full length เรื่องแรกของดิสนีย์มันก็เลยโอเค
ของดิสนีย์
ถือว่าเป็นแบบอ่ะขึ้นหิ้งแต่ว่าไม่ได้แบบรักเรื่องนี้ขนาดนั้น เออ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ติดกับความที่ Snow White ต้องแบบผิวขาว as snow อะไรขนาดนั้นคือแบบถ้ามันเพลงเพราะเหมือนตอน Little Mermaid อะแค่เพลงเพราะ นี่ก็พอใจแล้ว เออ แล้วกันกันว่าไงบ้าง
อันเนี้ยคือชอบที่เขาเหมือนดึงความรู้สึกของแอนิเมชันจำได้ว่าตอนเด็กคือดูอ่ะก็คือกลัวจริงๆนะเพราะฉากที่เป็นต้นไม้อะไรสโนไวท์แล้วเมื่อกี้คือมีความรู้สึกเหมือนแบบหนังผีเล็กๆนะแบบหลอนแบบเออแบบ
แต่กี้ใช่
horror movie เล็กๆอ่ะ
ใช่ เออมันจะมีเออ
เพราะจริงแล้วมันน่ากลัวนะสมัยก่อนถ้าตอ่นเราเป็นเด็กอ่ะเรากลัวนะ
ใช มีใครไม่กลัวบ้าง
ที่เป็นต้นไม้แล้วก็แบบโอ้ยอยู่ในเออวิ่งหนี
ฉากที่ Snow White มันวิ่งหนีอะที่เข้าไป่ในป่าอะ
ใช
แล้วคือต้นไม้น่ากลัวมาก
ไม่กล้าดูคนเดียวอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ
พูดไปขนลุกไปอะคือเดี๋ยวจะหาว่าตอแหลหรือเปล่า แต่ขนลุกจริง ๆ คือด้วยอปอคิดว่าด้วยความที่มันแบบว่ามันมีเพลงอะ
อืม
แล้วเพลงมันบิวแล้วคือมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ
ใช่ปะ
เออมันแบบ
และ Evil Queen ก็
คือสมกับการที่แบบจะมั่นหน้าว่าตัวเองสวยที่สุดในปฐพี
อ๋อ
เพราะว่าแบบว่าชีจริตมาคือสวยคือถึงแม้ว่าจะไม่มีผมออกมาจาก
สวยจริง แล้วก็แบบเป็นหน้าเขียวอะไรสักแต่ก็คือแบบเออยอมรับ
<laughs> จากแก้วเลย ใช่คือแค่แบบว่า ทุกอย่างหัวลีบเหมือนใส่เนี่ย ใส่หมวกใช่ไหม
ชุดว่ายน้ำ <laughs> หมวกว่ายน้
ใส่หมวกว่ายน้ำแล้วก็มีคระมีมงกุฎอยู่ คือแค่นั้นก็คือสวยเป๊ะ แล้วตอนที่เขาแบบ
ำก็คือสวย
แบบ เหมาะมาก ๆ ที่จะเป็น Evil Queen คือแบบจริตทุกอย่างมันแบบ มันมันได้มันออกมามาก ๆ เลยอะชุดคือแอบรู้สึกว่าสีมัน drop ลงมานิดนึง แต่ว่าตะกี้ที่เห็นมันก็ยังมันก็ยังสว่างอยู่แต่ด้วยความที่ว่า ambience ของทุกอย่างอะคือมันทำให้ตัวชุดมันไม่ได้เด่นออกมามากจนเกินไปอะรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แย่เลยอะ แต่ว่าเพลงเพลงมันเพลงมันเวอร์มากอะเพลงมันเวอร์แบบ
อุ้ย เสียงมาเสียงดีมาก
เพลงมันเวอร์จริงๆเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบ
ชอบเลย
ดูแบบดูดูแล้ว pause ดูแล้ว
เก็บ detail เก็บ detail
pause ว่าเก็บ detail อุ้ยสนุกอะ มีเพื่อนดูแล้วสนุกมาก เริ่มจากอันแรก
แค่บ้านอะกระท่อมอะ
แค่กระท่อมก็ถูกต้องแล้วอะแล้วสัตว์ก็คือโอ
ฉากนี้ดีมากอะ มันดู fairy tale ด้วยอะ
เค เออใช่ ด้วยแสงด้วยทุกอย่างมันแบบว่ามันเป็น
เออ
ambience มันแบบมีควันควันมีหมอก
มันดูเหมือนเราดูหนังดิสนีย์
เออ
มีหนังดิสนีย์นึกออกว่ามันไม่ได้มีไอหายไปอะ
เดี๋ยวมาดูคนแคระชัดๆกัน เพราะว่าตอนแรกอะที่มันมีภาพออกมา เมื่อก่อนที่แบบว่า ที่จะเป็นคนแคระที่เป็นแบบที่เป็นมนุษย์
เออเออเอออันนี้คนคนว่าเยอะสุด
เออแต่ว่า
คนวิพากษ์วิจารณ์
เห็นแล้วไหมล่ะ ว่าเป็นคนแคระจริง
แล้วเป็นฉากนี้ด้วยอ่ะเขาแบบ
ฉากเนี้ย แล้วฉากนี้ impact มาก
ใช่
คืออันนี้มันเป็นแบบ
เป็นคลาสสิกอ่ะ
ใช่มันมันเป็นฉาก iconic ของหนังเรื่องนี้
เออ ใช่
เวลาเขาทำ merch อะไรออกมา
เหมือนทำแล้วเขาก็เป็นท่าได้แหละคนเก็บแพงสุด
ก็จะเป็นอันนี้ <laughs> แล้วมันเขาทำออกมา impact มาก เพราะว่าแสงทุกอย่าง เออ อันนี้บอกว่าแสงเขาทำสวยมากเออ
เออ ใช่
แล้วดอบบี้
แล้วก็ detail
วิ่งมาช้ากว่าสุดท้าย แต่ว่ารู้สึกว่าแสงเขาทำสวยมากจริงๆ
แล้วชุดก็ดูใช่ด้วยนะ
Whistle while you work <laughs> แต่มันแบบ
โอ้
โอเคอยู่ว่ะแต่ว่าไม่ชอบทรงผมจริงๆ คือทรงผมมันดูเป็นแบบอาจจะด้วยความที่เราเป็นคนไทยหรือเปล่าวะ
อืม
มันดูเป็นทรงผมของ
มันเออเราติดตากับแบบ ตอนเด็กๆอ่ะ
เด็ก ความทรมานวัยของวัยเด็ก
ที่ เออต้องตัดทรงนี้ตลอดห้ามไว้ผมยาวอย่างเงี้ย
เออ รู้สึกว่าแบบแบบทรงนี้มันมันมันยากเหมือนกันนะ ซูมสิ เห็นไม่ชัดอ่ะ
เออนี่นี่นี่คือ
อันนี้ก็คือต้องเป็นต้องเป็นด็อก
มันเห็นไม่ชัด
เพราะว่าใส่แว่น Whistle while you work
ออดิชั่นเหรอ
ออดิชั่น <laughs> ชอบอ่ะ Whistle ขอดูอีกรอบ
Why you work
So whistle while you work.
Rips
อุ้ย
ขนลุกค่ะ
คือแค่โซขึ้นมาก็แบบถูกแล้วอ่ะ
Sir
เออใช่
ทำขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่ support นอกจากชุดนี้ที่เป็น iconic ของ
ก็มี Wishing Well
เออ มันก็ต้องมีชุด Wishing Well ชุดตอนที่แบบเป็นเด็กน้อย <laughs> นี่มีแต่นักแสดงนี่นะ ชุดชุดชุด
เหมือนไม่เหมือนนะชุดเนี้ยใช่ป่ะ
คือเหมือนเหมือนเหมือนชุดจริงๆของในแอนิเมชันมันจะโทรมกว่านี้ปะ
สีซีดกว่านี้ไม่ใช่เป็นสีสดเนี่ย
เออ Wishing Well สวย
ใช
อันเนี้ยคือมันดูแบบเขาทำให้มันดู
่
fairy tale มากขึ้นมากๆเลยอะเพราะว่าอันเนี้ยด้วย
ใช่ใช่ใช่
ambience ด้วยทุกอย่างมันดูแบบ มันไม่เหมือนแอนิเมชันอะฉากเนี้ย
แต่อันนี้ดูไม่น่าอยู่แถวบ้านเนาะหลังบ้าน
<laughs> แต่เขาอยู่พระราชวัง คือมันมันเป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีก ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเอาบอไม่ติด
ชอบนะ
เออเออรู้สึกว่ามันมันทำให้แบบ มีมีมีเวทมนต์มากขึ้นอะชอบแจ๋ว
สวยมาก
ขนาดไม่มีผมอะ <laughs> เรายังต้องมีหน้าม้ามีอะไรออกมาเลย
อันเนี้ยคือท่าสวมมงกุฎที่ถูกต้องนะทุกคน ต้องแบบถืออย่างเงี้ยท่าเนี้ยเออต้องมืออย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วดูแบบตรง คอคอตรง มุ่งมั่น
ตั้งใจ
แล้วแบบผมไม่หลุดมาสักเส้นอะ
อ่ะอันนี้รู้สึกว่าแบบมัน iconic ว่ะ
ใช่
เออ iconic มากๆเลยอ่ะ
มันก็คือ เขาเก็บซีนแบบ
เออเออใช่เก็บซีนดี
มันฉายเหมือนลงมาแล้วเป็นแบบมันเป๊ะอะ
ใช่อุ้ยยังไม่เห็นหน้าเอ๊ะ
ยังไม่เห็นเป็นหน้ากากเดี๋ยวลองหลังจากไฟ
หรือว่า เออต้องต้องไฟไฟ
มีใครตอบมีใครตอบนางปะไม่เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ชอบมากกันเนี่ยที่แบบหน้าเขียวแต่รอด
โอ้ ใช่นะคะแล้วแบบจริตตะกี้แบบโอ้มันแบบยิ้มแล้วแบบคือฉันก็แสดงไม่เป็นอะนะแต่ว่ามันแบบรู้สึกจริตมันจริตมันได้มากเลยอะผมไม่รอด ไม่รอดของจริง
แล้วติดกิบเป็นเหมือนเราทำอย่างนี้ด้วยมันยิ่งเป็นทรงนักเรียนเราอะหรือว่าเราติดภาพแบบคนอื่นเขาอาจจะไม่ชาติอื่นเขาอาจจะไม่คิดอะไร
เหรอ
นี่ดูเป็นครัวซองเหมือนมัธยมมากเลยอะ
ฉันว่าชาติอื่นก็น่าจะ โอ้ใช่คอซองด้วย
แบบชุดเออ
แล้วก็มีนี่นิดนึงนี่มันนักเรียน
มันคือมัน ยูนิฟอร์ม
นักเรียนประเทศไทย คือคือต้องพูดว่าเอาจริง ๆ แล้วเรเชลอะเขาไม่ใช่คนที่แบบสวยพิมพ์นิยม ที่จะแบบว่า
แต่ทรงนี้ก็รอดยากนะ
ทำทรงไหนก็ก็ปังอะ
แต่ทรงนี้ก็รอดยากนะสมัยเด็กอะ
คือกำลังคิดว่าแบบถ้าเกิดว่าน้องจอยอะจอยเขาที่เขาแบบว่าโกนหัวก็ยังสวย
อืมอืมอืม
แต่ไม่รู้ว่าทำผมทรงนี้จะสวยหรือเปล่า
อืม
แต่ก็อาจจะสวยกว่านี้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่กี้เนี้ยติดแค่อันนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่าเพลงมันปังเกินแล้วแบบ
เออแล้วจริตเขาได้นะจริงๆแล้ว movement เขาอะ
เราว่าเราชอบมากกว่าที่คิดนะเอาจริงๆ ติดนิดเดียวอะ
เฮ้ยขนาดท่าสะบัดเคปยังใช่เลยอะแบบหุ้ย
เพิ่งเห็นว่ามันเห็นหน้าตอนที่แบบแปลงร่างแล้วแป๊บหนึ่ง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 
หุ้ย
ก็คือมองไม่ออกเลยว่าเป็นแกวถูกต้องแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมองออกสโนไวท์ก็จะรู้
สวยก็ใช่สโนไวท์ไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้น
ถูกต้องเออ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า แต่ว่า เออจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆมาดูก็อาจจะกลัวได้นะ
กลัวน่ากลัวจริงในกในในการ์ตูนก็น่ากลัว
เออ ในการ์ตูนก็น่ากลัวใช่แต่กี้คือพระเอกเหรอ
เจ้าชายเจ้าชาย
เออ
หรือว่าชุดใช่
หรือว่าครั้งนี้จะไม่มีเจ้าชาย
หรอ
ภาพหลุดตอนนั้นอะจำได้ปะที่ที่คนเข้าใจผิดว่าเป็นคนแคระจริงๆอะ
อืม
เออ แล้วมันจะมีคนหนึ่งที่แบบเดินนำไปข้างหน้าที่เขาบอกว่าคนนั้นอะเหมือนจะเป็นแบบตัวเอกชาย แต่อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แบบเป็นเจ้าชายอะ
แต่รู้ว่าเขาตัดฉากที่จูบออกนี่ที่แบบ
หรอ
เขาไม่ไม่แน่ใจนะเหมือนเคยสัมภาษณ์ป่ะที่เพราะว่าเออเพราะไม่เพราะว่าเหมือนในแอนิเมชันอะเจ้าชายจะต้องคิดว่าสโนไวท์ตายแล้ว
อ๋อที่แบบไม่มี consent อะไรอย่างเงี้ยปะ แล้วก็เลยจูบศพ
ก็เลยกลายเป็นเหมือนจูบศพเขาก็เลยรู้สึกว่ามันแบบไม่ make sense เนี่ยในเรื่องจริงอะ
เออเออเออ
เพราะอย่างออโรราจะแค่รู้ว่าต้องสาปแล้วต้องถอนคำสาป
แล้วนั่นแค่หลับไปเฉยๆ
ใช่เขารู้ว่าต้องถอนคำสาปด้วยรักแท้เขาเลยเขาเลยจุมพิษแต่อันเนี้ยไม่รู้คิดว่าตาย
อืม เออ
แล้วก็เลยไปจูบเลย
เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าคือใครนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นแบบหนุ่มบลอนด์ที่ก็หล่อนะ แต่รู้สึกว่าทรงผมไม่ได้
อีกแล้วเหรอ
มันมีจะงอยอย่างเงี้ย
อีกแล้วเหรอ น่ากลัวโอ้ยเนี่ยน่าอันเนี้ยคือฉากที่กลัวที่สุดในเรื่องตอนนั้น
ตอนเด็กๆอะแล้วสโนไวท์วิ่งอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> เฮ้ยเธอทำท่าเดียวกับฉันเลยอะ แต่มาดู
ก็คืออันเดียวกัน ตอนเด็กรู้สึก traumatize มากเราไม่ชอบไม่ชอบเรื่อง
อย่าอย่าแบบวิ่งอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเรื่องเนี้ย
ใช
เพราะว่าน่ากลัวไม่อยากดูฉากนี้
่
ไม่อยากดูฉากที่ Huntsman เขา
โอ้จะแบบ
จะวิ่งไปฆ่า
โอ้แล้วสโนไวท์ก็ดูกลัวจริงอ่ะแล้วแบบปากตัวขาวปากแดงเขาจะแล้วก็
รู้สึกว่ามึงใจร้ายจังเลยอะ
อย่างเงี้ย
<laughs> แล้วพอวิ่งไปแล้วก็แบบจมน้ำข้างลงน้ำมีจระเข้ไอ้ขอนไม้จระเข้
โอ้ โอ้ใช่ แล้วฉากต่างๆข้างทางอ่ะคือน่ากลัวหมด
แต่อันเนี้ยภาพภาพเนี้ยรู้สึกไม่เท่าไหร่ เพราะว่า fairy tale มากนะ
ใช่มันมีความ fairy tale หมดเลยที่เขาใส่แบบแสงเสริงอะไรอ่ะ
เออ เฮ้ยแต่
แต่เดี๋ยวมันจะมีฉากที่น่ากลัวอยู่นะจำได้
แสงสวยจริงเอ๊ะตะกี้นี้ตอนที่ มี กิ่งไม้สองอันนี้ปะ
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อ
กิ่งไม้จะจับแล้วก็หล่นลงไปเหมือนในแอนิเมชันเป๊ะเป๊ะ
เนี่ยตอนเนี้ยน่ากลัว ตอนเนี้ยน่ากลัว อันนี้รู้สึกแบบ horror movie ละ
แต่ แต่ว่าแต่ว่าหน้าเขาดูแบบ
แต่ฉันว่าพอเป็นดูยุ่งๆแล้วดูดีกว่าเดิมอยู่นะ
พอมันเปียกๆแล้วเป็นแบบ
มันเออมันแบบเออเวทลุก
beach wet look wet look สวย โอ้ยคือมัน ขนลุกหรือวะ
ชอบอะชอบแบบ ขออีกที
แต่ว่า นี่ขนลุกจริงๆนะเนี่ยเธอเธอลองเธอลองรูปอ่ะมันหายไปแล้วตะกี้มันเป็นแบบตุ่มๆ
ไม่ ขึ้นมาเลยเหรอ
แต่สวยอะเอาปอรู้สึกว่าคนนี้น่าจะแสดงดีนะ ใครที่บอกว่าอันที่แล้วอะ The Little Mermaid บอกว่า Halle Bailey แสดงแข็งคิดว่านี่น่าจะไม่มีปัญหากับกับเรเชลนะเพราะว่าจริตเขาดูได้มากๆสำหรับใครที่จะดูเรื่องนี้ต้องเอาแบบอคติออกแล้วก็ไม่ต้องแบบคิดมากอะชอบฟังเพลงก็ดูแล้วคือรู้สึกว่าต้องดูแบบไม่คิดมากอะ
อืม อืม รู้สึกว่าจริตเขาได้ด้วยไม่ได้ไม่แข็งอ่ะ
เออเออตอนแรกอะ ไม่อยากดูเลยเพราะว่า ไม่อยากเห็นคนด่าดิสนีย์ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย ด่าก็ ด่าก็ได้ <laughs> แต่ก็จะดู <laughs> ชอบอ่ะเอออันเนี้ยอันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูอยู่ดีค่ะ แต่ชอบที่เขา
เนี่ย
มีความ fairy tale หมดเลยอะ
ใช่ สวยมากเลยอ่ะ อ่ะที่ติดอีกอย่างหนึ่งแอปเปิลผอมไปหน่อย
ไหนขอดูอีกรอบดิพอเรื่องซีนนี้ก็ iconic นะฉากยื่นอะ
ใช่แต่แอปเปิลมันผอมอ่ะ
อ๋อเออ
แอปเปิลมาจากอเมริกัน
มันล้มอยู่หรือเปล่า
ชอบแบบคือเพราะว่าในแอนิเมชันอะแอปเปิลมันจะแบบ
นี่ป่ะ
ลูกกลมอย่างเงี้ยแต่อันนี้แอปเปิลดูแบบแอปเปิลจริงไปหน่อยอะ
มันดูมือคือถุงเลยนะเป็นมือหงิกๆเหมือนแม่มดอะมือคือนิ้วหงิกด้วยนะ แบบเออ
รู้สึกว่าจริตทุกคนได้
เออ
ร้องเพลงก็คือปังมากเหลือทรงผมกับแอปเปิลที่ผอมไปหน่อย นั่นแหละก็นี่ก็จะเป็น reaction ของโอปอลกับกันกันนะคะสำหรับ trailer ตัวแรกของหนังเรื่อง Snow White แบบ Live Action เออก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ trailer นี้เหมือนกับพวกเรา ตอนแรกเราจริงๆว่าเครียดมากเลยอะกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีแล้วแบบแล้วทุกคนจะด่าดิสนีย์นั่นแหละ
เพราะภาพภาพหลุดก็กระแสไม่ค่อยดีเนาะแอนคน่ว่าเยอะ
ใช เออก็เลยก็เลยแบบว่าเครียดตอนแรกกันกันก็เครียด
แต่อันนี้ดูดีจริงๆทุกคน
เออเรา trailer ออกมาเพิ่มอีกทีนึงนะคะแล้วก็มาคอยดูว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร
เออยังยังยังไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจผู้ชายแต่ว่ายังผู้ชายยังไม่ค่อย
เออ แต่ตะกี้เขาจับมือกันหรือเปล่า
ยังไม่ค่อยต้องตาตรึงใจเท่าไหร่
เพราะว่าทรงผมจะหงอย
สำหรับนี่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูกันมาจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Have a magical day ค่ะ บ๊ายบาย